วันนี้ท้องฟ้าก็ บรรยากาศไม่ค่อยน่าจะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ปึ๊บ เขาบอกว่าของจะแซ่บต้องดูที่แม่ค้า ถ้าแม่ค้าแซ่บของที่ทำมาขายก็แซ่บ เอากี่แก้วครับ เดี๋ยว สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะ พาดูพาทำพากินพาเที่ยว วันนี้บรรยากาศเหมือนไม่ค่อยจะดีครับ เหมือนจะมี พายุฝนพายุฤดูร้อนครับ เพราะว่าวันนี้ก็ร้อนอบอ้าว แล้วก็ช่วงเที่ยงๆก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็ได้ยินเสียงไม่แน่ใจว่าเป็นคางคกหรือเขียดที่มันร้อง ก็ได้ยินเสียงมันร้องมา2 วันแล้ว
มันเกี่ยวด้วยเหรอ
ส่วนใหญ่พวกนี้ร้องฝนจะตก แล้วก็ท้องฟ้ามันก็จะเป็นมืดเป็นอึมครึมยังไงบอกไม่ถูกนะครับ แล้วก็ มีลมพัดแรง แต่ว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยอากาศร้อนอบอ้าวมาก จะให้ดูบรรยากาศ ด้านหน้า บรรยากาศก็ขมุกขมัวเนี่ยด้านนี้ขมุกขมัวมากเลย เห็นไหม ก็ กลัวว่าฝนจะเล่นงานตอนบ่ายหรือเปล่า วันนี้ก็เลยถ่ายบรรยากาศ แบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ให้ดูนะครับ
ตรงนั้นก็มืด
เพราะว่าถ้าเกิดมีฝนนี่ คิดว่าวันนี้ น่าจะลมแรงอะถ้ามีฝนนี่ลมแรงน่าดูอาจจะมี ลูกเห็บตกด้วย
ฮะ
ว่าบรรยากาศแบบนี้อากาศร้อนร้อนจัด
เห็บเลยเหรอ
แล้วถ้าเกิดมันมีพายุฤดูร้อนนะมันจะมีลูกเห็บตก ก็ มันก็คงเป็นบรรยากาศให้ได้ลุ้นแหละเพราะว่าช่วงเนี้ย ฝนมันยังไม่ตกเลย เพราะว่ามะม่วงก็ออกช่อแล้วฝนยังไม่พรมช่อมะม่วงเลย ก็ยังลุ้นๆอยู่ว่าช่วงนี้จะเจอ พายุฤดูร้อนหรือเปล่า เราสังเกตจากเมฆข้างหน้านะครับ ก็จะเห็นเป็นเมฆก้อนนึงแต่ความจริงอ่ะข้างล่างอ่ะมันจะเป็นเมฆดำๆนะ ดำเทาๆก้อนใหญ่มาก วันนี้บรรยากาศมันค่อนข้างน่ากลัวเลย จักฝนมันจะตกไหม ก็เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันว่ามันจะมีฝนหรือเปล่าเดี๋ยวจะคอยถ่ายคลิปไว้นะ ถ้าไม่มีก็แล้วไป ก็จะได้ถือว่าโชคดี แต่วันนี้ ถ้ารอดก็ถือว่าโชคดี แต่ถ้าเจอฝน ก็อาจจะเปียก แต่ว่าก็เตรียมการไว้แล้วครับเตรียมเสื้อเตรียมกางเกงเอาไว้เปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกนี่ หรือว่าช่วงที่เก็บของมีฝนตกหรือว่าช่วงที่ขายของฝนตกเปียกแน่นอน ฉะนั้น ก็เลยเตรียมพร้อมไว้ก่อน แต่ถ้าไม่ตกก็แล้วไป
อืมอืมอืม
แต่บรรยากาศก็น่ากลัวอยู่
เฮ้ยหนูผมสั้น
อะไร
ในกล้องเหมือนคนผมสั้น
ใช่เหรอ
แต่จริงผมยาวครับ
วันนี้ท้องฟ้าก็ บรรยากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นี้ร้านข้างๆมีองุ่นเกียวโฮมาขาย ของแปลกของแปลก
ไง เห็นเขาลงในเฟซก็มี
เอาพี่เอาแก้วให้น้องไหมคะ
อ๋อ มันทำยังไงครับเนี่ย
เอาต้องเอาใส่แก้วแล้วก็เจาะอย่างเงี้ยค่ะ ให้เอาเปลือกทิ้งนะคะ
อ๋อ
เอากับน้องใส่ได้เลยก็ได้ค่ะ
เปลือกกินไม่ได้
เปลือกกินไม่ได้ค่ะเปลือกเป็นถุงห่อนะคะ
เปลือกกินไม่ได้ประมาณว่า
มองหาโกโก้อยู่
ไม่รู้
ไหนหนูเอาสีไหนลูก
เจาะกินน้ำข้างใน
สีนี้เหรอ
เอาทำไมเขาเรียกองุ่นหรือว่าเป็นน้ำองุ่น
ใช่ค่ะ สีม่วงเป็นน้ำองุ่นเคียวโฮค่ะ
เอาแล้วสีอื่นล่ะ
สีฟ้าจะเป็นลามูเนะค่ะ เป็นบัวฮาวายญี่ปุ่นค่ะ
เอาสีไหนอีก
โอ้
เอาสีไหน
<laughs>
อันนี้ทำเองหรือสั่งมาคะ
สั่งมาค่ะสั่งมา
ใช่เจ้าที่อยู่ในเฟซไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะมันเป็นร้านเจ้าชงเจ้าใหญ่อยู่ในโคราชค่ะ
รู้คนละเจ้าไหม อ๋อ มันมี
ค่ะเจาะแล้วกิน
ใส่แก้วให้น้องก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาแก้วแถมไปให้นะคะ
เราให้ซื้อชิมก่อน2ลูกพอ
เป็น50ค่ะขอบคุณค่ะ
สีม่วงอ่ะน้ำองุ่น แต่สีอื่นอ่ะต้องถามแม่ค้าว่ามันมีอะไรมั่ง
อันนี้เป็นองุ่นค่ะลิ้นจี่ค่ะแล้วก็แอปเปิลเขียวค่ะ
องุ่นลิ้นจี่แอปเปิลเขียวแล้วก็
อันนี้ลามูเนะค่ะเป็นคล้ายๆบูฮาวายนะคะ
ลามูเนะ บัวฮาวายญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
แล้วสีส้ม
สีส้มเป็นน้ำส้มค่ะ
อ๋อน้ำส้ม
ค่ะ แล้วก็สีม่วงเป็นองุ่นเขียวของเลือก
สีม่วงเป็นองุ่นจะกินองุ่นหรือจะกินอะไร ถึงว่าเอ๊ะทำไมแปลกๆ
นี่นะคะลูกเอาเป๋าตังค์ เป็น
องุ่นกับองุ่น
เอาไม่ลองอย่างอื่นมั้งเนี่ย โอ้จะกินแต่องุ่นอย่างเดียว
อือหือ
น้องเอาใส่แก้วเลยเนาะ
แต่แก้วเลยถุงไม่ต้อง
ขอบคุณค่ะ
ไปเจาะไปเจาะ
<laughs> เจาะ
นี่เดี๋ยวค่อยมาเจาะ เจาะตรงนี้มาเจาะตรงนี้ เดี๋ยว เอา เจาะทีละลูกไปไหน
โบ๊ะ
โอ้ม
หนูเจาะแล้วนะ
ันจะเป็นแบบเป็นวุ้นใช่ไหมเดี๋ยว ให้ดูชัดๆหน่อยเอามาเจาะไหมเจาะไหม ปึ๊บโอ้พอเจาะปุ๊บ นี่ไอ้เปลือกมันก็จะเด้งออกมา คล้ายๆเหมือนลูกโป่ง แล้วอีกอันไปไหนเนี่ย
อยู่ด้านทางนี้
นี่ไง
กินแล้วนะ
อันนี้ ลองเอาช้อนตัก เฮ้ยมันเป็นแบบเป็นวุ้นนี่หว่า
กล่องมาขยายได้ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยเป็นวุ้นอ่ะพูดง่ายอาชิม
อืมอร่อยอ่ะ
ไหน เดี๋ยวก็หล่น
ไม่อร่อยหรอก
โหพูดง่ายตัวนี้มันเป็นวุ้นเป็นวุ้นหรือเป็นเยลลี่
วุ้นวุ้นเยลลี่เยลลี่ เจลลี่ใช่ไหมเจลลี่ อร่อยอะ
คล้ายๆพวกปีโป้แหละ เพียงแต่มันจะมีความหนึบกว่าแค่นั้นเอง นี่วุ้นเคียวโฮ ไว้เรานึกว่ามันเป็นน้ำที่ไหนได้มันเป็นวุ้น เป็นเหมือนเจลลี่ ก็คล้ายๆพวกปีโป้พวกอะไรพวกนี้เพียงแต่ว่าเขาใส่ ถุงยางเฮ้ยไม่ใช่ถุงยาง คล้ายๆเหมือนอะไรเขาเรียกเหมือนลูกโป่งอ่ะ <laughs> โอ้เรียกซะไม่น่ากินเลยกู
หนูเห็นวิธีการทำด้วยเด็ก คนไทยเขามาลอง แต่เขาไม่ได้เป็นเหมือน แบบนี้แต่เขาใช้ถุงมือมาตัดแล้วก็ล่างถุงมือแล้วเขาก็เอาอะไรนะใส่มาเพื่อ
หมดแล้ว20 บาท นี่วันนี้ร้านข้างๆเอามาขายปอเปี๊ยะทอดปกติขายยำแหนมวันนี้ขายปอเปี๊ยะ เขาบอกว่าของจะแซ่บอ่ะต้องดูที่แม่ค้าถ้าแม่ค้าแซ่บของที่ทำมาขายก็แซ่บ
อะไรนั่นไม่ใช่ อย่าทำให้ลูกค้าอยากเราจากไปเด้อ
ปอเปี๊ยะน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยไหมลูก
อร่อย
นั่นไง บอกแล้วมาที่นี่มีแต่ของอร่อย
น้ำปั่นก็อร่อย
โอ้น้ำปั่นก็อร่อยใช่ไหมน้ำปั่นร้านนี้นะ
อืม
นี่น้ำปั่นร้านนี้ก็อร่อยครับ เอาถ่ายพ่อแล้วพ่อจะกินโชว์
พออยู่ใช่ไหม
อยู่ นี่ เวลากินปอเปี๊ยะต้องอย่างนี้ นี่ทำอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอามาหั่น แล้วก็ตักน้ำจิ้ม กินเหมือนเมี่ยงคำอ่ะ
ไง
คำใหญ่ไม่หน่อย
แม่อร่อยใหญ่เลย แล้วก็พ่อ แล้วก็แม่
น้ำจิ้มไม่พอต้องขอเพิ่มอีกสักหน่อย หน่อยเดียวพอ สรุปแล้วก็วันนี้ไม่โดนพายุนะ ท้องฟ้าไม่สู้จะดีแต่ว่า ก็ไม่เจอฝน เอาสตรอเบอรี่แก้วเท่าไหร่
20ครับ
เลย เอาไหนเอาไหน หยิบเลย อ๋อเอา
ดูก่อนได้ค่ะเลือกได้เลยค่ะ
อยู่ว่างๆ
ละ10 บาท มีส้ม มีองุ่นมีสตรอเบอรี่ บัวฮาวายค่ะ แล้วก็แอปเปิลเขียว
เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
หนูเคี้ยวอันนี้อยู่แป๊บนึงขอคายออกก่อน
เอาน้ำอะไรดีครับ เอากี่แก้วครับ แก้วเดียว
ดู
ตอนนี้เจอมหกรรมแมลงลง แมงมาเต็มเลยไม่รู้มาจากไหน แมงเม่าน้อย ตรงไหนที่ไฟที่แรงเทียนเยอะๆนะแมงจะลงเต็มเลย ก็ถือว่าวันนี้ ปลอดภัยอยู่นึกว่า จะเจอพายุฝนลมแรงซะแล้วเพราะว่ามัน อากาศมันร้อนอบอ้าว แล้ววันนี้ก็ มันมีช่วงหนึ่งอ่ะก็มีแมงเม่าอ่ะแมงเม่าเล็กๆก็มาบินตอมไฟตามร้านค้านะครับ เนี่ยสังเกตก็จะมีเสียง เขียดเสียงอะไรร้องกันอบเอฟเอฟเอฟอยู่ ก็ไม่แน่ใจว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่าแต่ว่าบรรยากาศมันก็ได้เพราะว่าวันนี้อากาศก็ร้อนมากวันก่อนอากาศก็ร้อน ก็ ไปถึงตลาดก็นึกว่าจะโดนซะแล้วลมก็แรงแต่ว่าก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะเพราะว่า เคยเจอประมาณว่า ช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้แล้วก็มันมี พายุฝน เป็นพายุฤดูร้อน ก็นึกว่าจะโดนแต่ว่าวันนี้ก็ไม่โดนก็ถือว่ารอดตัวไปครับ ก็วันนี้ก็ในตลาดก็มีของกินแปลกๆเข้ามาขายหลายอย่างครับ แต่ว่า ของไม่แปลกก็มีแล้วก็ยังอร่อยอยู่ก็จะเป็น หมูอบถังครับ วันก่อนก็ซื้อมา3ชั้นไม่ได้ ชุดนี้3ชั้นได้แล้ว ก็รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิม ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับก็ ลำลาบรรยากาศแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ